สวัสดีครับ สวัสดียามแลง ต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบ JP กรุ๊ปเครื่องถ่ายเอกสารชัยภูมิ รอคนเข้ามาก่อนแป๊บนึง นี่เรามาจัดโปรครับคืนนี้ นี่ครับ เราจะพามาดู 7845 เราจะมาถอดอะไหล่กันสดๆ เลย อันนี้ก็จะเป็นพวกรูปพวกนี้ อันนี้เราก็ถอดกันเลย นี่ ไม่ชัดกันนี่ เฮาซิ่งสี LPH นะฮะ ไม่ใช่ LPH หรือว่าจะเป็นพวกเฮาซิ่งนะฮะ สวย เฮาซิ่งสวยอยู่ เดี๋ยวเป็นรอยนิดนึง ชุดดำจะเป็นอย่างนี้ ชุดดำสวยนะครับ แต่ว่าต้องไปเปลี่ยนเบสเลย ดำไม่มีรอย แค่เบสเสียนะครับ หมึกก็มีอยู่ นี่ หมึกพอมีใช้ได้ เอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ จอก็สวยอยู่ ชุดข้างบนนี่มีปัญหา ใช้งานไม่ได้ ฝาข้างก็ดูดี สวยงาม สวยทุกอย่าง ปริ้นได้ คือซ่อมได้ แต่ว่ามันไม่คุ้มกัน เนี่ย ชุดนี้มีปัญหา ไม่ทำงานเลย เหมือนมันไม่ได้เชื่อมต่อครับ ฝานี่ก็โอเคอยู่ พวกฝาพวกนี้ก็สวยงามอยู่ สวยงามพี่ดิ นะครับก็ที่ประมาณนี้ อันนี้ก็แผงบอร์ดต่างๆที่แยกออก ต่างๆนานา อันนี้ชุดดำชุดดำก็สวยดูดีอยู่ นี่ก็จะขายสร้างหมดเลยดิ เนี่ย มันก็จะมีพวก LPH พวกแผงก็เปิดติดพิมพ์ได้ทุกอย่างครับพวกแผง นี้ก็โอเคอยู่นี่แผงก็ดีอยู่นะ มันต้องแผงปิ้นข้างหลัง เนี่ย อันนี้จะเป็นแผงปิ้นข้างหลังเลย แผงทุกอย่างใช้ได้หมดเปิดติด ปิ้นได้แต่ถ่ายไม่ได้ แค่นั้น หลักๆก็จะประมาณนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ กิ้งกลางมานะครับได้ ก่อนที่ไปใต้นู เอากับว่ามา ประมาณนี้แหละครับ